Je peux taper.
เบาๆลูกทำเบาๆ
Pose-les, Emma, d'accord? Du bolide. Oui. On ose.
Au cas où ça tombe.
สวัสดีจากในเมืองค่ะ ช่วงนี้อากาศที่สวิตก็เริ่มจะเย็นลงแล้วนะคะ และวันนี้เป็นวันหยุดของพ่อลูก แม่ก็เลยชวนลงมาในเมืองค่ะ เพื่อที่จะมาหาซื้อชุดซ้อมบาสให้เด็กๆนะคะ เมืองที่เรามาซื้อของบ่อยที่สุดเขาจะเรียกว่าเมืองกองเต้นะคะ กองเต้เนี่ยจะเป็นเมืองที่มีห้างแทบจะทุกห้างในสวิตอะค่ะ มีอยู่ที่นี่นะคะ แล้วก็น่าจะเป็นแหล่งช้อปปิ้งที่ใหญ่ที่สุดของรัฐที่เราอยู่เลยก็ว่าได้นะแม่กับพ่อก็จะชอบมาที่เมืองนี้มากๆเลยนะคะ เวลาจะมาช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามาทีก็จะได้ครบจบที่เมืองนี้ค่ะ จากบ้านเรามาเนี่ยจะไม่ไกลมากเท่าไหร่นะคะ ก็อยู่ในโซนเมืองที่เราอยู่นั่นแหละ แต่ว่าแบบข้ามมาอีกเมืองนึงเมืองเล็กๆอีกเมืองนึงอย่างเงี้ยค่ะ
C'est comme ça, tu mets ça, puis après moi je peux taper. Hey! Je t'achète ça.
Non.
Allez, hop.
Non.
Je l'emmène depuis.
โอ้โหแรงดีซะด้วย
Eh, ça fait mal. Allez, hop, enlève-moi ça.
อันนี้หันมามาถ่ายรูปให้ตาดูก่อน
Elle l'a enlevé déjà.
เดี๋ยวทุกคนสังเกตเจ้าแสบดีๆนะคะ ระหว่างซื้อของก็เดินไปด้วยล้มไปด้วย อยู่ไม่สุขเหมือนคนอื่นจริงๆเลยค่ะ
Ça a poussé le maïs.
ขากลับขึ้นบ้านเนี่ยก็ต้องแวะสวนก่อนนะคะ แม่ก็ไม่ได้เข้าสวนมาหลายอาทิตย์แล้วด้วยไม่รู้เลยค่ะว่าจะยังมีผักอะไรหลงเหลือให้เราเก็บกลับบ้านได้มั่งนะคะ
ก็
เพราะว่าช่วงนี้ค่ะ
ค่ะ
ตอนกลางคืนเนี่ยจะหนาวอยู่ที่ 10-12 องศานะคะผักตระกูลกินใบเนี่ยเขาจะไม่ค่อยทนหนาวค่ะ
พวก
จะเปราะบางมากๆ แม่ก็ต้องรีบไปทยอยเก็บออกจากสวนนะคะ ก่อนที่หิมะจะมา เพราะว่าถ้าหนาวมากๆเนี่ยก็เสียดายผักอะค่ะผักบางอย่างที่เราสามารถกินสดได้เราก็ควรที่จะเก็บเอามาแช่ไว้กินก่อนที่หิมะจะมาแล้วเราจะไม่ได้เก็บแล้วนะคะ
เก็บ
ไว้เดี๋ยวนกเขามากินค่ะ ได้หมดเลย เก็บเลยค่ะ
Ben, j'ai mis.
Même s'il y a par oreille. อันนี้ ได้ไหม
ได้ค่ะได้
โอ้
ผมข้าวโพดค่ะ
โอ้ Mais
กำลังอ่อนเลยนะคะ
Tu vois?
ยังอ่อนอยู่หรือเปล่า
On est là, tu veux quoi?
หนูคิดว่ามัน อ่อน นะ
อันนี้อ่อนมากค่ะ เอานี่
คือดูหน่อยได้ไหม มาม่าแค่แบบนั้น หนูคิดว่ามัน
เอาดึงลงข้างล่างค่ะ แกะแล้วดึงลงข้างล่าง
อ่อน
มันไม่ใช่อ่อนลูก มันไม่เต็มฝัก ต้องดึงดูไปข้างล่างเนี่ย แกะได้แล้วค่ะ เก็บได้แล้ว ดูหมามาดูสิ เนี่ย ฝักเขาไม่สมบูรณ์ค่ะ อ่ะหักสิคะ แกะออกแล้วหัก ปอกออกทั้งหมดเลยอ่ะ อ่ะ เอ็มมา
อันนี้มันอ่อนไหม อันนี้เก็บได้
ใช่หรอ รออีกนิดหน่อยลูก อันนี้รออีกนิดหน่อย ยังไม่ได้ค่ะ นี่ อันนี้ ได้ละ
เล็กมาก
ได้ไหมคะ
หนูไม่รู้มัน
โอ้ อันนั้นเก็บมาเถอะลูก หักขนาดนั้นน่ะ ไหนดึงลงสิ โอเค อ่อนอยู่แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะอัญญาดาหักมาแล้วค่ะ
Essaie d'éclater moi, ça m'a giclé dans la face.
ดีคะ
Essaie de gicler.
นั่นแหละ ฝักนั้นนะคะ
ไม่มา
ให้พี่มาหักด้วยค่ะ
Agnada.
เอาหมุน
พี่มาหัดจน
ไม่เป็นไรค่ะ เราต้องหักมันอยู่แล้ว เพราะมันไม่มีลูกมาให้กินอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวหนาวจะมาแล้ว
นี่นะ
อัญญาดาดูตัวนี้
Maman, สุกไหม
นี่
แกะดูมีเม็ดไหมคะ แกะดูค่ะ ถ้ามันมีเม็ดสีส้มก็เก็บได้ อันนั้นได้แล้วค่ะอัญญาดา
อันนี้
เม็ดใหญ่แล้วค่ะ หักเลยค่ะ
In your head.
โอเค ให้พี่มา ถ้าเราผสมเกสรให้เขาเนี่ยเขาจะเต็มฝักสวยมากเลยนะคะ คือเอาเกสรตัวผู้เนี่ย เอามาโรยลงตรงผมเขาตอนที่เขาออก ใหม่ๆอะค่ะ
Mais là, c'est des cheveux.
แต่เนี้ยเราไม่มีเวลามาโรย เม็ดเขาก็ไม่เต็มฝัก อ่ะ ให้พี่มาไปเลยลูก ปีที่แล้วโอ้โหฝักสวยมากเลยนะคะ แต่ว่ามาไม่ทันนกกินหมดเลยทั้งแปลงอะค่ะ เนี่ยเท่านี้เราต้องมาเก็บเขาละ ถ้าปล่อยแก่กว่านี้เดี๋ยวนกลง
Maman,
ปะไปเอาอย่างอื่นค่ะ
je mets la courge dedans.
Yes.
Et les carottes aussi.
อือฮึ อันนั้นเดี๋ยวปล่อยยังไม่แก่ค่ะ
ใช่มันมีอันใหญ่
ค่ะ
Maman, มันมีมะเขือเทศนู่น
มะเขือเทศเราเยอะแล้วค่ะ มีไอ้นั่นไหมคะ บวบอะ courgette มีไหม
อันนี้จ้ะ
อันนี้เก็บ courgette มาแล้ว
Il y a une carotte. <laughs> ใหญ่ อันใหญ่
พอแล้วพอพอ
เอ๊ะมาม่ามาอันนี้เอาไหม
เล็กเกินค่ะ
โอเค
มันจะสับเอาคนค่ะ ขับสับเอาขาคน
โอ้ เอาไหม
อันนี้
เก็บค่ะลูก
หนูเก็บยังไง
จับดีๆค่ะ ไม่รอมามาถ่ายเลยอะรีบเกินไปแล้วนะคะคุณ ลูกนี้ค่ะ
Emma, viens chercher la courge. อันนี้ใช่ไหมหนูลองดูไหมคะ
โดนฝนแตกหมดเลยค่ะ บานหรือเปล่า พี่มาไม่ชอบมะเขือเทศค่ะ ใช่ไหมคะ
หนูชอบแค่กับมอสซาเรลล่ากับอะไรแบบนี้ทันกินแบบนี้หนูไม่ชอบมาก
เอามีดไปเก็บในถุงค่ะ มีดมันคม
เอาเก็บอะไรอีกไหม
เก็บค่ะ ไปดูฝั่งนู้น
ตรงโน้นมี courgette เออ courge
ฟักทองเดี๋ยวพอก่อนค่ะ เพราะว่าเขายังไม่แก่จัด รอเขาเหนียวก่อน
ฟักทองใหญ่มาก
อันนั้นบวบ อันนั้นต้องเอามีดมาตัดค่ะ ต้องเอามีดตัด
Emma.
ฟักทองที่แม่กำลังให้ทุกคนดูนี้เป็นฟักทอง butternut นะคะ รสชาติของเขาจะหวานมัน มีความคล้ายคลึงกับฟักทองไทยบ้านเรานะคะ ผิวเขาเป็นสีเขียวอย่างเงี้ยคือยังไม่แก่นะคะ ต้องรอให้เขาเป็นลูกสีส้มเลยถึงจะเก็บได้ และต้นข้างหน้าที่เห็นพี่เอมม่ากำลังเก็บอยู่เนี่ยเป็นบวบหวานนะคะ มันจะแก่แล้วลูกนั้นนะคะ
อ๋อใช่
ไม่ได้มาดูหลายอาทิตย์เลย 2 อาทิตย์อะค่ะ โตไวมาก
พี่มา มาให้มีดได้ไหม
โอ้อันนี้จะแก่แล้วเนี่ย
ใหญ่มาก
จะกินได้หรือเปล่าลูกนี้เสียดายมากค่ะ
พี่มาให้มีดได้ไหม
ดู
แข็งค่ะลูก แล้วก็หักขึ้นมา
อ่ะ หักขึ้นแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ได้ไหมคะ
มา
กางเกงนี้ทำไมต้องมีสติกเกอร์ออกมาถ้าไม่งั้นไม่ใช่อัญญาดาใช่ไหม อันนี้เอาไปใส่รถเลยลูก
เมื่อกี้หนูเห็นอีกหนึ่งใหญ่
อัญญาดา อันนั้นมันยังไม่แก่ลูกยังไม่แก่พอก่อนไว้ก่อนใบเขายังเขียวอยู่อันนี้ใบเขาแห้งแล้วเนี่ยต้องรอให้เขาแห้งอย่างเงี้ย มานี่ก่อนพอแล้วฟักทองเราได้3ลูกแล้วค่ะอุ๊ยอันนี้แตงกวาก็ลูกใหญ่เกิน เนี่ย ใหญ่แบบนี้น่าจะเปรี้ยวค่ะ เดี๋ยวแม่จะเก็บผักอันนี้ก่อนนะผักปังอะค่ะ เดี๋ยวเก็บถั่วด้วยนะลูก
ให้มี
โหฟักทองเนี่ย ปีนขึ้นมานี่เลยค่ะ
มา
มาไหนคะเอาอะไรจะเอาอะไร เห็นอะไร
ใหญ่
อะไรใหญ่คะ น้องมันยังไม่แก่ให้มันแก่ก่อนลูก ไม่เรามี2ลูกเรามี3ลูกแล้ว เดี๋ยวย่าต้องมาเก็บด้วยนะคะไม่ใช่เราเก็บคนเดียวนะลูก ฟักทองเต็มสวนเลยนะคะแบบแอบอยู่ทุกที่ค่ะแม่ปลูกแบบสะใจมากปีนี้ ไม่ได้ซื้อสักต้นเลยนะคะเพาะเองเกิดในสวนแล้วก็เอามานี่ ย้ายเอามาปลูกเนี่ย
มา
ทีนี้เก็บถั่วค่ะ ถั่วลูกอ่อนๆนะคะ อย่าเอาเก้าอี้มานั่งเก็บถั่ว <laughs> ถั่วเยอะมาก ถั่วแบบว่าอลังค่ะ นี่มันต้องให้เหลืองอย่างนี้นะคะ ให้เหลืองอย่างนี้เลยถึงจะไอ้นี่ถึงจะเก็บได้อันนี้อย่าเพิ่งเก็บลูกเดี๋ยวให้เขาแก่เราค่อยเก็บพร้อมกันแล้วก็แบ่งย่า
อันนี้
แล้วเขาแก่ก่อน นี่คือแก่จัดจะเป็นสีนี้นะคะผักแคลนั่นอากาศหนาวนี้ผักแคลจะอร่อยค่ะเขาจะกรอบแต่ถ้าหน้าร้อนๆอ่ะ อันนั้นจะไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่ ผักแคลกำลังอร่อยเดี๋ยวเก็บกลับด้วย
บรอกโคลีอร่อย
ให้มาเก็บถั่วเยอะๆลูก เก็บถั่วเยอะๆแล้วชอบกินถั่วมาก ไม่มีถุงใส่เลยอะถุงหมดไม่ได้
ผมดูหนู
หนูไปเอาถุงมา
เอาถุงนี้ใส่ข้างใน
ไปเทใส่กระบะ เอาผักกับเทใส่กระบะรถป๊าป๊าแล้วเอาถุงมานะคะ อะไรฮะ ฟักทองอันนี้เดี๋ยวแม่จะเอาไปใส่ยอดกะเพรากับยอดผักปังนะคะ ใช้ ใบกระหล่ำค่ะห่อ ใหญ่มากเป็นภาชนะได้เลยนะ
หวาน
เห็นไหม C'est prêt, un. Après, c'est quoi? Course à pied, course à pied, course à pied, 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 terre, terre, terre.
ให้ดากินดูสิ น่ะมันมีเม็ดแบบนั้นไหม
Est-ce qu'ils sont tout mous?
มันมีเม็ดไหมคะ
เราไม่ได้เห็นอันไหนอ่อนๆ
เดี๋ยวมาสอนวิธีเก็บ ไหนมัน อันนี้ถ้ามันนูนๆขึ้นอย่างเงี้ยไม่อร่อยค่ะ นูนๆขึ้นอย่างเงี้ย ถ้ามันแบนๆอย่างเงี้ยได้ ถ้ามันแบนเห็นไหมความแตกต่าง ดู เห็นความแตกต่างเขาไหมคะ อันนี้มีเม็ดมันจะนูนขึ้นมา แต่ถ้าอย่างเงี้ยมันไม่เม็ดมันอ่อนอยู่อร่อย
อ๋อ
เราต้องเก็บแบบนี้ ถ้าแบบเก็บแบบนี้ แต่อันนี้ไม่เอาละค่ะ แบบนี้ไม่กินละค่ะ
อ๋อ
ดูเห็นไหมเนี่ย มันต่างกันค่ะ
อันเล็ก
แบนๆ
มันต้องเอาอัน
แบบนี้ใช่ไหม
อันนั้นได้ค่ะ
Tiens.
แต่อันนี้มันนูนขึ้นมาเนี่ย เห็นไหมหักไปปั๊บมันมีเม็ดอยู่ ข้างใน
Là-bas, il y a un sac blanc, elle est gros.
สำหรับแม่แล้วการเรียนรู้ที่ดีที่สุดนั่นก็คือให้ลูกลงปฏิบัติเองค่ะ อย่างเช่นการมาสวนทุกๆ ครั้ง เด็กๆก็จะได้เรียนรู้ชนิดของผัก แล้วก็เรียนรู้การเก็บผัก ผักชนิดไหนเรากินยอด ผักชนิดไหนเรากินฝัก กินยังไง ปลูกยังไง เขาก็จะได้รู้ทั้งหมดเลยค่ะ อย่างน้อยๆในสิ่งที่แม่สอนเขาไปในอนาคตเขาก็อาจจะเอาไปใช้ได้ในชีวิตจริง แม่ก็หวังให้เป็นอย่างนั้นนะคะ
ค่ะ
ความจริงแล้วจุดประสงค์หลักของแม่ก็คือแม่อยากปลูกฝังให้ลูกๆเขารักงานสวนรักงานบ้านนะคะ
แม่อยาก
เพราะวันหนึ่งในอนาคตเมื่อไรที่เขาเกิดความเครียดหรือเกิดความกดดันเกิดขึ้นในที่ทำงานหรือในกลุ่มเพื่อน เขาก็ยังมีงานบ้านมีงานสวนที่จะทำให้เขาผ่อนคลาย แล้วก็ดึงเขาออกมาจากโลกมืดตรงนั้นได้อะค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแม่ก็ต้องพยายามสอนให้เขาเป็นคนรักในงานบ้านและงานสวนก่อนนะคะเราไม่รักสิ่งเหล่านี้เราก็จะใช้สิ่งเหล่านี้บำบัดเราไม่ได้นะคะนั้นแม่ก็หวังว่าในสิ่งที่แม่กำลังสอนกำลังทำอยู่เนี่ยเป็นประโยชน์กับลูกๆของแม่ในอนาคตนะคะ
ค่ะ ถ้าใจเรา เพราะฉะนั้น จะ
ฮะ
Il a
Quoi là cette année?
<laughs>
Mais ma maman elle a dû ramasser un paquet hein, quand même.
Elle dit elle a ramassé un sac poubelle. ผักใบช่วงนี้ก็ยังเก็บได้อยู่นะคะ ที่แม่เก็บอยู่นี่ก็เป็นใบโหระพา พอเจอหนาวปุ๊บดอกมาทันทีเลยค่ะ ต้นเขาเร่งดอกเพื่อที่จะขยายพันธุ์ก่อนที่หนาวจะมาค่ะ นะคะ ว้าว ใส่ในถุงสิคะลูก อุ๊ย แดดแสบตามาก
ใหญ่
ค่ะ ลูกใหญ่มาก
De quoi un petit peu? Non, c'est petit quoi.
เก็บผักเสร็จแล้วก็มาเก็บแอปเปิลต่อนะคะ ตอนนี้แอปเปิลแก่จัดแล้วก็ร่วงเยอะมาก ต้องรีบเก็บแล้วค่ะ คุณย่าเก็บไปทั้งหมด4กระบะแล้วนะคะ ที่เหลือทั้งหมดเนี่ยก็เป็นของพวกเราที่ต้องเก็บทั้งหมดเลยค่ะ แล้วเบาลูกวาง เบาๆวางเบาๆ
Il y a la petite là, elle est pas.
ต้องทำให้ถนอมถนอมเขาจะได้เก็บไว้นานค่ะ
Aïe. Il y avait une Spider-Man.
Oh, elles sont belles.
Et d'abord Dieu Spider-Man.
Partage pour qui aussi?
Gâteau.
Gâteau.
Hein?
Les gâteaux aux pommes.
Ouais.
Oh, moi je suis bon, tiens, un gâteau aux pommes.
Non, pas de tarte. La pomme.
Ouais. Il y a
Ramasse voir un peu des pommes.
Spécial pâte.
les livres de cuisine, il y a un
Heavy.
Ah.
เบาๆลูกทำเบาๆ
Pose-les, Emma, d'accord?
Ok. Ah. C'est là qu'après, il y en a une, elle me tombe.
Celle-là, on ramasse ou pas? Oui,
C'est là qu'il y en a une, elle me tombe
tu manges ça.
Normalement, il faut ramasser tout maintenant.
sur la tête.
Ça, c'est...
Et je tombe dans les pommes.
Elle a pas l'air bonne, ou bien?
Oui, prends tout.
Aïe, ma tête.
Tu fais quoi là-haut, toi?
Bah, après, elle va faire taper.
บะอะไรคะ
Là, faut ramasser, là.
Fais gaffe la veste il a touché le เก็บได้สักลูกไหมนั่นน่ะข้างบนน่ะ
Là-haut, il y en a une qui a l'air bonne. Là, elle est jolie.
ฮะ ข้างบนน่ะเก็บได้สักลูกไหมคะ
Maman.
โอ้อันนี้งาม อันนี้สวยน่าจะ
Hey, mais t'as ramassé ma pomme.
อันนี้เบาๆวางเบาๆนะลูก
Tonayela.
Celle-là, tu veux prendre ou bien pas?
วางเบาๆ เว้ยเว้ยเว้ยตุ๊ก
Emma, t'as ramassé ma pomme.
Ouais, je tiens.
Là, Emma. Il y en a une toute grosse.
ต้นเตี้ยๆติด ดินนี้ไม่เก็บนะลูกนะ
Là où il y a ta tête, à côté de ta tête.
Oh, <laughs> elle pas vu.
Ouais, elle est presque plus grosse que ta tête.
Toi, t'attends, papa.
Attends. Non, Emma.
อัญญาลงมาเก็บข้าง ล่างสิคะ
Mais il y en a plein ici en bas des pommes. Viens ici en bas, Niada. Là, il y en a plein, regarde. Tout, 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 tout. Tu peux ramasser sans être en haut dans l'arbre.
ข้างบนมันไม่มีแล้วลูก ข้าง บนน่ะ
Vas-y, descends.
Non.
ปูเอ็นกิ่งลง
Viens.
Oui,
มาให้มันเตี้ย
j'aime bien grimper.
J'ai enlevé une, elle est tombée.
เอ็มมาเก็บทีละลูกค่ะลูก ถ้าเก็บเยอะลูกมันจะร่วง
ไม่เห็นไหมมาม่าหนูจับหนึ่ง
Doucement, doucement, doucement.
นั่นแหละ
หมุน
เราจะต้องค่อยๆจับ
ไม่เห็นไหมมาม่าหนูเอาหนูหมุน แต่ว่ามันมีหนึ่งอันตกหนูไม่ได้ทำอะไร
ค่ะ ก็จับทั้งสองลูกถ้ามันติดกันนะคะ เนี่ยโอ้โหแน่นมากตรงนี้
Le bolide.
Hein?
Hop, c'est là, là.
ที่รัก attention มันจะตกมาทั้งพวง โอ้คุณย่าเก็บไปประมาณ 80% นะ บอกไปเก็บแอปเปิลด้วย ไม่คิดว่าจะยังเหลือเยอะขนาดนี้
Aïe.
อันนี้ต้องเอาไป
Elle est pas bonne, elle.
เก็บไว้ใน cave อะค่ะ
Il y a
ตอนนี้แบบตุ๊บตับตุ๊บตับเลยอะ
Emma,
อันนี้ไม่ได้ อันนี้แบบเน่าแล้วแบบนี้ไม่เอา
Hop.
bonjour, moi je m'aime.
Comment on fait ici?
โอ้ยนั่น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 
Ah, ici, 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 ici.
นั่นเห็นไหมเห็นไหม
Attention à la tête, hein, parce que ça,
นั่นแหละ นั่นแหละ สองลูกเนี้ยที่รัก
Elle t'assomme.
tu te prends sur la tête, tu t'es morte, hein.
อันนี้มัน heavy มาก <laughs> ตกใส่หัวก็ตายเลยนะเนี่ย อันนี้คือแบบ
Oh, mais attends, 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 parce que là, je vais pas réussir à porter le sac, hein.
อังปอกเรโด
Hein?
Comment je vais?
On porte à deux.
โอ้โอ้ยที่รัก
On porte à deux?
ช่วยด้วย
Les bonbons.
Un kilo, la pomme.
ตรงนู้นมันมี
โห อย่าง เยอะ
Non, non, Agnada, s'il te plaît.
Il y en a beaucoup trop, papa.
De quoi?
Wesh. Des pommes là-bas, il y en a encore plein.
Bonjour, moi je m'appelle
มาโอเคไหมคะหนูหมุนแบบนี้
ได้ค่ะ เยี่ยมมาก ดีมาก
Mais on n'a pas assez de place dans le sac, hein. Celui-là.
อ๋อ
Il est plein, le sac.
ใช่ไหมโอ้ เต็มถุงแล้ว
Bonjour, moi je m'appelle Sophie.
Oh,
Ah.
ข้างบนค่ะน่านไงร่วง
Comme ça, si ça tombe, ça tombe là-dedans.
อันเนี้ย <laughs> เตี้ยเกินใช่ไหม
Je vais monter avec Youpi.
เดี๋ยวจะชิมสักลูกนะคะ
Cette bruit-là, elle n'est pas tenir son poids.
อันนี้เขาเรียกแอปเปิลพันธุ์แคนาดาค่ะ พันธุ์นี้จะเอาไว้ทำเค้กทำพายนะคะ ทำเค้กแอปเปิลพายแอปเปิลอะไรพวกนี้ค่ะ เขาจะมีรสชาติเปรี้ยว เปรี้ยวอมหวาน แต่ส่วนมากคนที่นี่จะไม่ค่อยกินดิบแบบนี้นะคะ มีแม่แอร์แม่แอร์นี่แหละ เพราะแม่แอร์ชอบเปรี้ยว มันคล้ายๆกับกินมะม่วงดิบอะไรอย่างเงี้ย ค่ะลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
Ouais. Oui. On est au jardin. Oui. Ah oui, je te demande. Oui, non, mais je te demande.
Bonjour, moi je m'appelle.
Oui, non, mais je sais pas. Alors,
Là, personne n'y va.
je sais pas si t'en avais pris ou pas, tu vois. Ah, jaune. Mais il y a un paquet, hein, encore. Tiens, bon, j'en mets moi dans la caisse.
Toi, c'est l'autre.
Non, attends.
ปีนขึ้นไปเนี่ยปีนแบบ
Oh, ยายกลัวหัว
ปีนเล่นค่ะไม่ได้ปีนเก็บ เพราะว่าแอปเปิลส่วนมากอยู่ข้างล่าง
Maman.
ลูกข้างบนนะจะไม่ค่อยมีแล้ว นะ
On arrive au bout.
Là, il y en a une.
Quoi, il y en a plein.
Et là, il y en a pas mal. Enfin, il y en a pas mal.
Il y en a plein, il y en a deux, je pense, au sommet. Où il y a une?
Là,
Où là?
décale-toi. Décale-toi vers le côté.
Bip, bip, bip.
อุ๊บเพียมา
Voilà.
เก็บให้มาม่าลูกนึงได้ไหมคะ
ช่วยด้วยไม่ไงหนูออก
กันไว้ไม่ให้นกเขาลงค่ะ นี่เอาลูกนี้เอาหนึ่งลูก เอาออกมาพอแล้ว
Bonjour, moi je
มันออกไม่ได้อัญญาต้องออกฝั่งนู้นค่ะ
หนูไม่อยู่ข้างใน หนูเข้าไปสิ
ลูกแพรค่ะ <laughs> ไปไหนนะ
หนูเข้าไปสิ
เหมือนกินฝรั่งเลยอ่ะ หวานเกิน คนที่เนี่ยชอบแบบนี้ค่ะหวานๆต้นฝั่งเนี้ยข้างสวนเราอ่ะ ไม่ค่อยมีใครกินเลยนะคะ มันดกมากดกทุกปี เจ้าของสวนฝั่งนู้นเขาไม่มาค่ะ
Non, ose.
ฮะ
C'est quoi?
ไม่รู้อันนี้อะไรอะลูกอะไรอะ ไม่รู้
Je sais pas, mais faut pas.
ห้ามกินนะคะ ห้ามชิม ด้วย
Ça c'est toxique.
Tu peux manger
อือ
la pêche, la pomme,
Il va chercher comment tout là-haut?
อือฮึ
la pomme.
ได้
Non.
C'est là qu'il est là.
Allez.
Attends, au cas où ça tombe. Là.
J'ai pas envie de crever, moi.
Ouais, mais on prend pas beaucoup celui-là.
อืม <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยตกโอ้ยตก อ่ะ
Bonjour. Bonjour, moi je m'appelle Seki.
Mais pourquoi elle tombe comme ça?
Parce que trop lourd.
Non, mais ça, faut la manger tout de suite.
Ah, mais pourquoi?
Mais elles sont encore trop... Elles sont pas assez mûres encore.
J'ai peur qu'il y en a pas une, tu vois.
อันนี้กำลังดีกำลังรสจิ้มพริกเกลือ
Maman.
ลองดูชิมอัญญาดาบอก <laughs> ไอชอบนี่ อันนี้มันเปรี้ยวกว่า
Tiens, tu veux goûter laquelle? Dis-moi laquelle tu veux.
สวนผักคุณย่าเนี่ยจะอยู่ตรงหมู่บ้านก่อนที่จะถึงหมู่บ้านเรานะถ้าวันไหนลงเมืองแล้วไม่รีบเท่าไหร่ก็จะต้องแวะทุกครั้ง
นะคะ
ส่วนมากก็จะรีบนั่นแหละค่ะทุกคน เพราะว่าหลังเลิกเรียนเนี่ยเด็กๆเขาจะต้องมีซ้อมบาสกันทั้งสองคนเลยนะคะ ส่วนเสาร์อาทิตย์เนี่ยเราก็ออกไปทำกิจกรรมทั้งวันบางทีกลับเย็นอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ไม่ได้แวะ และอีกอย่างเราก็มีแปลงผักที่บ้านเหมือนกันนะคะ ทั้งผักที่บ้านแล้วก็ผักที่สวนคุณย่าก็ไม่รู้จะกินอันไหนก่อนดี แม่ยังแปรรูปผักที่บ้านยังไม่หมดเลยคุณย่าก็เร่งให้ไปเก็บผักที่สวนแล้ว ก็ต้องทยอยเก็บเข้าฟรีซแช่ไว้กินหน้าหนาวกันทั้ง 2-3 บ้านเลยนะคะ ช่วงนี้ก็เข้าสู่ต้นฤดูใบไม้เปลี่ยนสีแล้วนะคะทุกคน แดดช่วงนี้จะไม่แรงเท่าไหร่ บรรยากาศแบบนี้เหมาะแก่การเดินรับอากาศมากๆเลยล่ะค่ะ แดดอุ่นๆกับบรรยากาศสวยๆ ที่มองเห็นวิวสุดลูกหูลูกตาแบบนี้ เป็นใครใครก็อยากจะมาสัมผัสกันทั้งนั้นใช่ไหมคะทุกคน
Hein? Agnata, l'autre fois, elle a failli pleurer avec cette chanson.
Pourquoi?
Mais c'est parce que
Moi, je lui ai raconté l'histoire de pourquoi elle a écrit la chanson. Pourquoi elle était triste.
และถนนหลักที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้ไม่ใช่เส้นหลักที่เราจะกลับบ้านกันนะคะ แต่เส้นนี้จะเป็นเส้นหน้าหมู่บ้านที่ตัดผ่านไปถึงบ้านเราเลย ช่วงนี้ตรงฝั่งที่เราขึ้นประจำอะค่ะจะมีการก่อสร้างทางโค้งนะคะ ก่อสร้างมาแล้วหลายเดือนมาก น่าจะ 3 เดือนถึง 4 เดือนตลอดทั้งหน้าร้อนเลยอะค่ะ ยังไม่เสร็จนะคะ ก็ยังทำไปจนถึงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เราก็ไม่แน่ใจว่าจะเสร็จเมื่อไหร่ก็เลยใช้ถนนเส้นนี้ในการเข้าบ้านค่ะ มันจะไวกว่าขี้เกียจไปติดไฟแดงนะคะ ถนนในซอยตามหมู่บ้านบนเขาของสวิตเนี่ยถ้าสังเกตดีๆ ถนนเขาจะมีขนาดค่อนข้างเล็กแล้วก็ชันนะคะต้องคนพื้นที่เท่านั้นค่ะที่จะขับได้ เพราะว่ามันค่อนข้างหวาดเสียวแล้วก็อันตรายมากๆนะคะ คนพื้นที่เขาจะขับกันชิลมากๆ ไม่รู้สึกกลัวใดๆทั้งสิ้น แรกๆแม่แอนนั่งไปด้วยก็แอบเสียวนะคะ แต่ทุกวันก็ชินแล้วเหมือนกัน เพราะถ้าอยากมีบ้านบนเขาที่มองเห็นวิวสวยๆสุดลูกหูลูกตาแบบนี้ก็ต้องทำใจค่ะ ต้องปรับตัวให้ได้อะเนาะ อยากมีวิวสวยๆเป็นของตัวเองก็ต้องแลกมาด้วยความเสี่ยงแบบนี้แหละค่ะทุกคน ถ้ายังไงคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะใกล้จะถึงบ้านแล้ว ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนสำหรับวันนี้บ๊ายบายกับบรรยากาศสวยๆยามเย็นนะคะ สวัสดีค่ะ